อันดับแรกคือเป็นความความชอบส่วนตัวความหลงใหลในรูปลักษณ์ของตัวอักษรซึ่ง มันไม่ค่อยคุ้นตากับกับเราที่จะได้พบกับมันเท่าไหร่นัก แล้วก็ตัวอักษรเนี่ยรูปร่างหน้าตาก็ชวนให้เรา ฉงนสนเท่ว่า ทำไมถึงหน้าตามันเป็นอย่างนี้แล้ว ประเด็นก็คืออ่านไม่ออกด้วย เพราะว่าด้วยรูปร่างหน้าตาที่มันไม่เราไม่คุ้นเคยกับมันเนี่ยก็ ก็ยากที่เรา จะทำความเข้าใจกับมันในเนื้อหาสาระที่ที่คนโบราณเนี่ยเขาเขียนเอาไว้ครับ ครับ สวัสดีครับ ผมนายจิรพันธุ์ สัมภาวะผล วันนี้ มาแนะนำเกี่ยวกับเอกสารโบราณ การเขียนเอกสารโบราณนะครับ ก็ ขออนุญาต เท้าความในเบื้องต้นเกี่ยวกับเรื่องของเอกสารโบราณนะครับในวัฒนธรรมของการเขียนของของไทยเราเนี่ย มีลักษณะของการจารึกอยู่ สามประเภทก็คือการจารึกบนแผ่นศิลา การเขียนบนกระดาษ แล้วก็การจารบนใบลานนะครับ ก็สิ่งที่ เรามีความคุ้นเคยก็คือในเรื่องของสมุด สมุดของของไทยเราเนี่ยแบ่งออกเป็น สองลักษณะก็คือ ลักษณะของสมุด ที่เป็นลักษณะของสมุดพับ อันนี้เราเรียกว่าสมุดไทยนะครับ สมุดไทยเนี่ยแบ่งออกเป็นสองสีก็คือ สีขาวกับกับสีดำ สมุดที่มีหน้ากระดาษสีลักษณะนี้เราเราจะเรียกว่าสมุดไทยขาว ส่วนกระดาษที่มี สีดำเราก็เรียกสมุดลักษณะนี้ว่าสมุดไทยดำ ส่วนในการเขียนอักษรลงไปหน้ากระบนหน้ากระดาษเนี่ยเราสามารถ เขียนได้หลายลักษณะตาม ลักษณะสีของหน้าสมุดต่างๆ ถ้าเกิดเป็นสมุดไทยขาว ก็สามารถเขียนได้ ด้วยสีดำ หรือว่าสีแดง ถ้าเป็นสมุดไทยดำก็เขียนด้วย สีเหลืองที่ได้จาก โรงทองหรือว่าหอระดาน หรือว่าเขียนด้วยดินสอขาว ตัวอย่างก็คือ ถ้าเป็นสมุดไทยดำสิ่งที่เราจะใช้เขียนก็คือ น้ำหมึก ที่ให้สีดำเวลาเวลาที่เราเขียน กับสีเหลือง สีเหลืองก็จะมีกรรมวิธีในการเขียนยุ่งยากขึ้น เพราะว่ามีอุปกรณ์ที่ใช้ในการ ผลิตน้ำหมึกเนี่ยซับซ้อนขึ้น ตัวอย่างเช่นน้ำหมึกสีเหลืองก็จะประกอบด้วยอุปกรณ์ต่างๆ คร่าวๆที่ใช้ก็จะตามนี้นะครับ ก็ประกอบด้วยโรงทอง โรงทองเนี่ยมีลักษณะเป็นยางไม้ชนิดหนึ่ง เป็นสีน้ำตาล แต่เมื่อตัวโรงทองเนี่ยสัมผัสกับน้ำ ตัวโรงทองเองเนี่ยจะเปลี่ยนสีจากสีน้ำตาล กลายเป็น สีเหลือง เพราะฉะนั้นตัวนี้เองที่ทำให้เกิด เป็นน้ำยางซึ่งมีคุณสมบัติก็คือเป็นสีเหลือง บวกกับ ตัวหอระดานซึ่งทำหน้าที่เป็นเม็ดสี ตัวหอระดานเป็น แร่ชนิดหนึ่งซึ่งซึ่งให้สีเหลืองเวลาใช้งานจะต้องนำตัวแร่ตัวนี้มามาบด เพื่อให้เกิดเป็นเมล็ดเม็ดสีขึ้นมา อย่างที่สามก็คือเป็น กาวกระถิน กาวกระถินหรือว่ากำอาราบิกเนี่ยเป็นลักษณะเป็น ยางไม้ ซึ่งให้ น้ำยางเป็นสีขาวเมื่อนำสามสิ่งนี้มาผสมกันเนี่ยก็จะได้ ตัวน้ำหมึก ซึ่งให้ สีเหลืองสำหรับใช้ในการเขียน บนหน้ากระดาษสีดำเพื่อทำให้ขับให้ตัวอักษรเนี่ยที่เขียนเนี่ยมีความคมชัดแล้วก็ เห็นเด่นชัดปรากฏบนหน้ากระดาษได้ชัดเจนขึ้น สีที่ใช้สีที่สามก็คือสีแดง สีแดงนี้ได้จากแร่ ซึ่งเราเรียกว่าชาด ก็นำมาบดแล้วก็ผสมด้วยกาวก็จะได้น้ำหมึกที่เป็นสีแดง ส่วนสีขาว ก็ได้จากดินสอ เป็นหินชนิดหนึ่งซึ่ง มีคุณสมบัติก็คือเนื้อละเอียดเหมาะแก่การนำมาขีดเขียน เราจะเรียกว่าดินสอขาวส่วนสีขาวอีกลักษณะหนึ่งก็คือเป็นสีขาวที่ เกิดจาก แร่ธาตุในชั้นดิน ก็เป็นลักษณะของดินขาวนำมา บดให้ละเอียดแล้วก็ผสมกับน้ำกาวก็ได้น้ำหมึกสีขาวเช่นกันนะครับ สำหรับตัวที่ทำน้ำหมึกคร่าวๆก็ก็จะมีประมาณนี้ก็คือสีดำได้จากน้ำหมึก สีเหลืองได้จากลงทองกับหอระดาน สีแดงได้จากชาติ สีขาวได้จากดินขาวกับดินสอขาว แต่ก็จะมีสีพิเศษก็คือ น้ำหมึก สีทอง ก็คือได้จากการที่นำ น้ำยาง เช่นยางมะเดื่อ มา นำแผ่นทองคำเปลวปิดลงไปบน น้ำยางที่เขียนไว้แล้ว ก็จะปรากฏเป็นตัวอักษรตามที่เราได้เขียนเอาไว้ ก็จะเกิดเกิดเป็น ตัวอักษรที่เรียกว่าตัวอักษรชุบเส้นทองนะครับ ก็ สำหรับการเขียนด้วยตัวอักษร บนหน้ากระดาษสมุดแต่ละลักษณะก็คร่าวๆก็ประมาณนี้ ส่วนลำดับต่อไปก็คือ ถัดจากน้ำหมึกก็คือเป็นเรื่องของอุปกรณ์ที่ใช้สำหรับเขียนนั่นก็คือ วัสดุหลายๆอย่างที่สามารถนำมาใช้เขียนเนี่ย แต่อดีตเนี่ยมีหลายลักษณะเช่นกิ่งไม้ กิ่งไผ่ ขนสัตว์ หางสัตว์ โดยที่นิยมมากที่สุดเนี่ยก็ จำพวกขนนก ขนนกเนี่ยมีลักษณะเป็นปล้องที่มีลักษณะเป็นท่อกลวง วิธีการนำมาใช้งานเราก็จะ บากขนนก แล้วก็ตัดแต่งปลายให้ปลายเนี่ยมีลักษณะที่ เล็กหรือใหญ่ตามขนาดตัวอักษรที่ที่เราจะ นำไปขีดเขียนนะครับ ต่อมาก็จะเป็นปากกาคอแร้งปากกาคอแร้งเนี่ยก็คือมีวิวัฒนาการมาจากขนนก โดยผลิตให้ส่วนหัวของปากกาที่ใช้สำหรับเขียนเนี่ย จากเดิมซึ่งเป็น วัสดุธรรมชาติซึ่งมีความคงทนน้อยกว่ามีการเสื่อมอายุง่ายกว่าก็ดัดแปลงมาจนเป็นหัวปากกาซึ่งเป็นลักษณะของโลหะ ซึ่งทำให้มีความคงทนต่อการใช้งานมากขึ้น ถ้าสังเกตในส่วนของ ปลายปากกาที่เป็นลักษณะของเหล็กกับปลายปากกาขนนกแบบดั้งเดิมเนี่ยเราก็จะสังเกตได้ว่า มีโครงสร้างของการออกแบบที่ เหมือนกันเลยก็คือตัว ขนนกซึ่งเป็น เครื่องเขียนแบบดั้งเดิมกับตัวปากกาคอแร้ง หัวปากกาซึ่งเป็นโลหะแต่ว่าออกแบบ รูปลักษณ์ของมันให้มีลักษณะของหัวปากกาแบบขนนก เพื่อเอื้อประโยชน์ต่อการใช้งานแบบ สำหรับการเขียนโดยเฉพาะ ตัวหัวปากกาเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็น หลายลักษณะ ขึ้นอยู่กับการใช้งานมีทั้งหัวที่มีความ flexible หรือว่าหัวที่ มีความยืดหยุ่น สามารถสร้างลักษณะมิติของเส้นได้หลายลักษณะได้หลายขนาดกับหัวที่มีลักษณะของน้ำหนักเส้นคงที่ก็คือไม่ว่าจะออกแรงกดหรือไม่ออกแรงกดก็ยังให้เส้นที่ มีน้ำหนักคงที่เท่าเดิม สำหรับในส่วนของอุปกรณ์ที่ใช้ในการเขียนคร่าวๆก็มีประมาณนี้นะครับ ในส่วนของการเขียนอักษรบนกระดาษนะครับ ก็ สำหรับที่พบในในประเทศไทยเราเนี่ยมีอักษรลักษณะก็คือ หนึ่ง อักษรขอม สอง อักษรไทย อักษรขอมเนี่ยเรามีความเชื่อว่าเป็นอักษรแบบดั้งเดิม ซึ่งมีความศักดิ์สิทธิ์เพราะว่าเรานิยมใช้ตัวอักษรขอมเนี่ยในการเขียนในส่วนของ ในส่วนที่เป็นคาถาภาษาบาลี หรือว่าเป็น เรื่องราวที่เกี่ยวกับ พุทธศาสนา หรือว่าพระมหากษัตริย์ ในส่วนที่สองก็คือเป็นอักษรไทย อักษรไทยเราเนี่ยก็จะ มีวิวัฒนาการของตัวอักษรเนี่ยเรื่อยมาตามลำดับตั้งแต่สมัยสุโขทัย สมัยกรุงศรีอยุธยา และก็สมัยรัตนโกสินทร์ ตัวอักษรเองเนี่ยก็มีวิวัฒนาการที่ เรื่อยมาทำให้ตัวหน้าตาของตัวอักษรเนี่ยมีความแตกต่างกันไปด้วยในแต่ละยุคสมัย ตัวอย่าง อักษรขอม ที่เป็นสีแดงนะครับ อันนี้คืออักษรขอม ตัวอักษรขอมเนี่ยก็จะเขียนในส่วนของที่เป็นคาถาภาษาบาลี เมื่อจบบทคาถาบาลีเนี่ยถัดมาก็จะใช้ภาษาไทย อย่างเช่น เอวัมเมสุตัง อันนี้คือภาษาบาลี ถัดมาก็จะแปลภาษาบาลี แล้วก็เขียนด้วยภาษาไทย อย่างนี้เป็นต้น ตัวอักษร สมัยตัวอักษรสมัยอยุธยา มีความโดดเด่นก็คือเป็นตัวอักษรที่ มีการเขียนแบบหักเหลี่ยมย่อมุม ก็คือตัวอักษรเนี่ยไม่ได้เขียนตั้งตรง เก้าสิบ องศากับเส้นบรรทัด แต่ตัวอักษรเนี่ยจะเขียนทำมุม สามสิบถึงสามสิบห้า องศาโดยประมาณนะครับ กับเส้นบรรทัด ถัดมาก็จะเป็นตัวอักษร สมัยธนบุรีและรัตนโกสินทร์ ตัวอักษรก็จะมีความ ใกล้เคียงกับตัวอักษร ในแบบปัจจุบันมากขึ้น สังเกตได้ว่าตัวอักษรยังมีความเอียงอยู่ ไม่ได้ตรง ตั้งฉากกับเส้นบรรทัดอย่างปัจจุบัน ถัดมาก็คือเป็นตัวอักษรแบบรัตนโกสินทร์ ก็คือตัวอักษรคล้ายกันกับตัวอักษรแบบ ธนบุรีรัตนโกสินทร์ แต่ตัวอักษรมีความตั้งตรงตั้งฉากกับเส้นบรรทัดมากขึ้น แล้วก็ ตัวอักษรเริ่มมีความใกล้เคียงกับตัวอักษรในยุคปัจจุบัน ตัวอักษรในสมัยรัตนโกสินทร์เนี่ยยังมีตัวอักษรอื่นๆซึ่งเป็นอักษรประดิษฐ์ประดิษฐ์ขึ้นใหม่เช่นตัวอักษรอริยกะซึ่งประดิษฐ์โดย รัชกาลที่สี่ ทรงประดิษฐ์ขึ้นสำหรับใช้แทนตัวอักษรขอมแบบดั้งเดิม โดยใช้ตัว แบบละติน มาประยุกต์ดัดแปลงตัวอักษร โดยยึดตามรูปของตัวอักษรขอมแล้วก็เลือกตัวอักษรละตินให้มีความใกล้เคียงกันกับตัวอักษรขอมนั้นๆตัวอักษรแบบอริยกะเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็นสองลักษณะก็คือตัวอักษรตัวพิมพ์ กับตัวอักษรแบบตัวเขียน ตัวอักษรอีกลักษณะก็คือตัวอักษรแบบ สมัยรัชกาลที่หกก็คืออักขระ วิธีแบบใหม่ ก็คือตัวอักษร เหมือนปกติ เพียงแต่ว่าดัดแปลงสระให้มี รูปร่าง ย้อนกลับไปเมื่อสมัยสุโขทัยก็คือ ตัวอักษรคงเดิมแต่ รูปสระนั้นเปลี่ยนแปลงใหม่ทั้งหมดแล้วก็ สระเดิมที่เคยมีทั้งด้านบนและด้านล่างก็ ดัดแปลงให้อยู่ในบรรทัดเดียวกันกับตัวอักษรทั้งหมด สำหรับตัวอักษรที่ใช้ ในการขีดเขียนจารึกหรือบันทึก ในประเทศไทย ก็มีเท่านี้ สำหรับแรงบันดาลใจที่ที่มาคลุกคลีกับการ แวดวงของตัวอักษรเนี่ยก็ อันดับแรกคือเป็นความความชอบส่วนตัวความหลงไหลในรูปลักษณ์ของตัวอักษรซึ่ง มันไม่ค่อยคุ้นตากับกับเราที่จะได้พบกับมันเท่าไหร่นัก แล้วก็ตัวอักษรเนี่ยรูปร่างหน้าตาก็ชวนให้เรา ฉงนสนเท่ว่า ทำไมถึงหน้าตามันเป็นอย่างนี้แล้ว ประเด็นก็คืออ่านไม่ออกด้วย เพราะว่าด้วยรูปร่างหน้าตาที่มันไม่เราไม่คุ้นเคยกับมันเนี่ยก็ ก็ยากที่เรา จะทำความเข้าใจกับมันในเนื้อหาสาระที่ที่คนโบราณเนี่ยเขาเขียนเอาไว้ เพราะฉะนั้นก็กลายเป็นจุดเริ่มต้นของแรงบันดาลใจที่ทำให้อยาก เข้าใจสิ่งที่คนโบราณบันทึกเอาไว้เขาต้องการสื่อสารอะไรเราจะเข้าถึงเขาได้ยังไงอันดับแรกก็ต้องเข้าใจเรื่องของตัวอักษรอักขระวิธีในการเขียน ตัวอักษรเนี่ยเป็นสื่อหลักๆระหว่าง ตัวเรากับผู้ที่ เราต้องการถ่ายทอดเพราะฉะนั้นตัวอักษรเนี่ยเป็นเป็นสื่อโดยตรงเลยที่จะถ่ายทอดระหว่างผู้สร้างงานกับผู้ผู้รับงานหรือว่าผู้ส่งสารกับผู้รับสารเพราะฉะนั้นตัวอักษรเนี่ยเป็นปัจจัยสำคัญแรกๆในการสื่อสารระหว่างคน คนหนึ่งกับอีกคนคนหนึ่งหรือว่าคนคนหนึ่งกับคนอีกกลุ่มหนึ่งหรือหลายๆกลุ่ม ก็หลายๆงานที่เป็นงานออกแบบเนี่ยก็ ขาดเสียไม่ได้ขาดไม่ได้เลยที่จะปราศจากตัวอักษรตัวอักษรเนี่ยก็ไปอยู่ในงานออกแบบหลายๆลักษณะเพราะฉะนั้นตัวอักษรเองเนี่ยก็ เชื่อมโยงไปกับการเช่นการการทำฟอนต์ การดีไซน์ฟอนต์ต่างๆการทำฟอนต์เองเนี่ยในปัจจุบันเนี่ยก็มีหลายๆท่านที่พยายาม เอาตัวอักษรโบราณลักษณะเนี้ยไปย้อนเข้าระบบก็คือไปกลับไปผลิตเป็นฟอนต์แล้วก็นำออกมาให้ให้คนทั่วไปเนี่ยซึ่งอาจจะไม่ถนัดการเขียนแต่ก็สามารถ เปลี่ยนรูปแบบจากการเขียนเป็นการพิมพ์แล้วก็นำเสนอตัวอักษรลักษณะนี้ออกไปสู่สายตาคนอื่นได้แล้วก็เป็นการส่งสารส่งข้อมูล อื่นๆได้อีกตามตามวัตถุประสงค์ของผู้ที่จะสร้างงานนั้นๆตัวอักษรเนี่ยเป็น สิ่งที่ ถ่ายทอดเรื่องราวต่างๆไม่ว่าจะเป็น ตัวอักษรเองเนี่ย ถ่ายทอดเรื่องราวในหลายๆของมิติก็คือ ประเทศไทยเราหรือว่าบรรพชนของเราเนี่ยมีการ มีองค์ความรู้ต่างๆซึ่ง หลายศาสตร์หลายแขนงซึ่งคนปัจจุบันเนี่ยอาจจะเข้าไม่ถึงเพราะว่าตัว รูปแบบของการบันทึกเองเนี่ยจากจากโบราณเนี่ยซึ่งเดิมทีเนี่ยถูกบันทึกอยู่ในรูปรูปแบบของสมุดไทย ด้วยตัวอักษร ด้วยตัว รูปแบบของอักขระวิธีซึ่งซึ่งเราไม่คุ้นเคยเนี่ยแต่ว่า ใน สมุดนั้นๆเนี่ยก็ยังประกอบไปด้วย องค์ความรู้ต่างๆเช่น โหราศาสตร์ไสยศาสตร์ ตำราของการแพทย์ ตำราเรื่องของการศึกษาจินดามณีปฐมมาลาปฐมกอกาต่างๆเพราะฉะนั้นตัวอักษรเองเนี่ยเป็นตัวที่จารึกบันทึกเรื่องราวองค์ความรู้ต่างๆไว้ มากพอสมควรแต่ว่า เราจะเข้าถึง ระบบของ การสื่อสารระหว่างคนรุ่นเก่ากับคนรุ่นใหม่ อย่างไรเท่านั้นเอง ที่จริงสำหรับการการเขียนตัวอักษรเนี่ย ถามว่าไม่มีพื้นฐานเขียนได้ไหมมีพื้นฐานเขียนได้ไหม เพราะฉะนั้นการเขียนตัวอักษรเนี่ยถ้าเรามองว่ามันเป็นการสร้างสรรค์ศิลปะชิ้นหนึ่ง เพราะว่าศิลปะเองก็คือเป็นการใช้ ลายเส้น ในการนำเส้นมาสร้างลวดลายหรือสร้างองค์ประกอบต่างๆตัวอักษรก็เหมือนกันก็คือ นำเส้น มาสร้างเป็น รูปร่างตัวอักษรที่มีหน้าตาต่างๆกันไปเช่น กอไก่อยุธยาแบบเนี้ย กอไก่ของ ธนบุรีแบบนี้กอไก่ของรัตนโกสินทร์ก็เป็นแบบนี้ จนเป็นกอไก่แบบอักษรประดิษฐ์ก็มีอีกเป็นหลายสิบหลายร้อยแบบนั้น เรื่องของการเขียนตัวอักษรเนี่ย ไม่ได้จำกัดว่าต้อง มีความรู้มาก่อนไหมหรือว่าต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญเท่านั้นไหมถึงต้องเขียนได้ทีนี้มันก็ขึ้นอยู่กับหนึ่งก็คือใจ ใจของเราเนี่ยว่ามีความ ชอบมีความสนใจกับมันขนาดไหนสองก็คือความพยายามเรามีความพยายามมุ่งมั่นกับสิ่งที่เราคิดว่าเราชอบมันน่ะ เราจะทุ่มเทกับมันมากน้อยเท่าไหร่ ลำดับต่อไปก็จะเป็นการสาธิตการเขียนตัวอักษรไทยย่อด้วย ปากกาขนนกแบบจุ่มน้ำหมึกนะครับ วิธีการที่ทำให้ ให้ตัวอักษรเนี่ย ปรากฏขึ้นบน บนหน้าใบลานเนี่ยก็จะใช้ตัวตัวเหล็กจานเหล็กจานก็คือเป็นคล้ายๆปากกาด้ามปากกาเพียงแต่ว่าตรงปลายเนี่ยทำจากโลหะ แล้วก็ทำปลายเนี่ยให้แหลมคม แล้วก็ เราก็จะเขียน ขีดขูดลงไปบนบนหน้าของใบลานเพื่อทำให้เกิดร่องรอยแต่ขณะเขียนเนี่ยเราจะไม่เห็นตัวอักษร มันก็จะเป็นแค่รอยเส้นที่เราขีดเอาไว้ สาธิตการเขียนนะครับ สำหรับงานที่มีความ ภาคภูมิใจแล้วก็เรียกได้ว่าเป็นเป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตจากการที่ เรียนในสายของช่างไฟฟ้า มาตั้งแต่ปวช ปวส เรียนจบก็เป็นช่างไฟฟ้าทำงานไฟฟ้าสิบกว่าปี จนจนวันหนึ่งเนี่ยมีโอกาสสำคัญก็คือเป็น เจ้าหน้าที่ในการคัดลอกคัมภีร์พระปาติโมกข์ซึ่งเป็นเครื่องสังเค็ดสำหรับพระราชพิธีพระบรมศพของในหลวงรัชกาลที่เก้าอันนี้คือจุดเปลี่ยนเลยที่ จาก ช่างไฟฟ้าคนหนึ่งซึ่งไม่ได้มีความเกี่ยวข้องอะไรเลยกับเอกสารโบราณตัวอักษรโบราณ แต่ด้วยความที่ที่เรามีความชื่นชอบ ความหลงใหลในตัวอักษรเป็นทุนเดิมอยู่แล้วเนี่ยก็อันเนี้ยทำให้ ได้รับโอกาสจาก หน่วยงาน ก็คือ ศูนย์ศิลปาชีพเกาะเกิดที่จังหวัดอยุธยาเนี่ยซึ่งเป็นแม่งานในการ ให้ทำงาน คัดคัมภีร์พระปาติโมกข์เครื่องสังเค็ดกรอบพระราชพิธีพระบรมศพของในหลวงรัชกาลที่เก้าเนี่ยซึ่งถือว่า มันเป็นโอกาสซึ่ง หาได้ยากแล้วก็ไม่ใช่ว่าใครๆก็จะมีโอกาสนั้น ส่วนที่เป็นสิ่งที่ภาคภูมิใจมากที่สุดก็คือเพราะว่า ตัวอักษรที่นำมาใช้เนี่ยเป็นตัวอักษรสมัยรัชกาลที่หก ซึ่งปัจจุบันเนี่ยไม่มีคนเขียนแล้วแต่โจทย์ก็คือ อยากให้ตัวอักษรตัวนี้กลับมามีชีวิตอีกครั้งหนึ่งแล้วจะทำยังไงถึงจะ เขียนตัวอักษรตัวนี้ได้เหมือนอย่างสมัยรัชกาลที่หก นั้นโจทย์นี้ก็เป็นถือว่าเป็นโจทย์ที่ยากพอสมควรเพราะว่าเราไม่มี อะไรที่หลงเหลืออยู่เลยเกี่ยวกับเรื่องของ การเขียนเช่นเขาใช้อะไรเขียนปากกาที่เขาใช้ปากกาอะไรน้ำหมึกที่เขาใช้น้ำหมึกอะไร หัวปากกามีหลายร้อยแบบเขาใช้หัวปากกาแบบไหนอันนี้เป็นโจทย์ถือว่าเป็นโจทย์ที่ท้าทายแล้วก็ยิ่งใหญ่มากเพราะว่าเป็นคนที่รับหน้าที่ในการ แกะรูปแบบตัวอักษรแกะวิธีการเขียนสรรหาอุปกรณ์การเขียนว่าจะ ใช้อะไรจะเขียนยังไงถึงจะได้ตัวอักษรรูปลักษณะอย่างนั้นมาอย่างเช่นหัวปากกาเนี่ย พยายามหา ทั่วประเทศไทยอ่ะหาไม่ได้ search ต้องไปพยายาม search หาจากต่างประเทศเงี้ยอย่างหัวเนี้ยต้องสั่งซื้อมาจากล็อตแรกเนี่ยสั่งซื้อมาจากโปแลนด์ สั่งซื้อหลายๆแบบคละๆกันมาจนแล้วก็มาลองทุกหัวว่าหัวไหนที่เขียนแล้วมันจะเหมือนกับ ต้นแบบมากที่สุด จนสุดท้ายก็ก็เจอหัวปากกาซึ่งต้องสั่งซื้อมาจากโปแลนด์เพราะฉะนั้นกว่าจะเสร็จงานเนี้ยมันประกอบด้วย ความทุ่มเทหลายๆอย่างในการ ที่เราจะต้อง หนึ่ง หาทิศทางของเส้นว่าต้องร่างจากจุดไหนไปจุดไหนถึงจะได้ลักษณะตัวอักษรลักษณะนี้จากจุดไหนถึงจุดไหนถึงจะจะมีความหนาและบางเท่านั้น ตัวอักษรหัวปากกาแบบไหนถึงจะ มีรูปร่างทำเขียนแล้วได้รูปร่างหน้าตาเหมือนต้นฉบับ อันนี้คือ เป็นความยากแต่ก็เป็นเป็นความสุขที่ที่ได้ทำเพราะว่ามันคือโอกาส อาจจะเป็นโอกาสแรกและโอกาสสุดท้าย หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจแต่ว่า เราคงไม่ได้รับใช้พระองค์ท่านอีกแล้ว ก็สำหรับ เรื่องราวของการเขียนอักษรโบราณนะครับ หรือว่าการ รื้อฟื้น การ เขียนตัวอักษร การอ่านเอกสารโบราณ หรือว่าการรื้อฟื้น เกี่ยวกับศิลปะวัฒนธรรมต่างๆ ไม่ว่าจะการตั้งแต่กระบวนการทำสมุดการเขียนอะไรก็ดี ก็คือถือว่าเป็นการสืบทอดรักษาภูมิปัญญาของบรรพบุรุษ ที่ได้ส่งมอบองค์ความรู้ต่างๆ จากอดีตมาจนถึงปัจจุบัน เราในฐานะคนรุ่นใหม่ก็ มีหน้าที่ในการสืบสานรักษาแล้วก็ต่อยอดองค์ความรู้อันดีงามเหล่านี้ให้ ต่อเนื่องยาวนานไปกับ ควบคู่ขนานไปกับโลกแม้จะเป็นโลกโลกาภิวัตน์แต่ว่าสิ่งเหล่านี้ก็ถือว่าเป็น ภูมิปัญญาที่ทรงคุณค่าแล้วก็ควร แล้วก็ ควรแก่การรักษาไว้ ขอบคุณครับ